การที่ฝ่ายค้านซักถาม หรือว่าเสนอแนะเนี่ย มีประเด็นใดที่ ที่รัฐบาลต้องการจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็จะได้ถือโอกาสนี้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้มีความชัดเจนนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ห้าประเด็นในญัตติหลักของ ของฝ่ายค้านที่ยื่นมานะครับ
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องผลงานของรัฐบาลนะครับก็
ฮะ
ก็คิดว่าฝ่ายรัฐบาลก็จะต้อง หาหาช่วงจังหวะในการตอบในขณะเดียวกันถ้าจะเป็นข้อบกพร่องผมคิดว่าก็เป็นโอกาสดีที่ฝ่ายรัฐบาลจะได้เอาข้อบกพร่องนั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ครับ
ประกอบกับฝ่าย ค้านเองนะครับก็จองกฐินไว้แล้วว่าจะเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจในเดือนพฤษภาคมนะผมคิดว่าเราก็ให้ฝ่ายค้านพูดให้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ
อืม ครับก็คือคือ
และที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับทีนี้ในเมื่อวานเนี่ยฟังคุณชินวรแถลงข่าวมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ขยายความหน่อยที่บอกว่า ถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่ ชี้แจงแล้วมันจะต้องมีข้อมูลในเชิงลึกหรือในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีทีมออกมาแถลงข่าวนอกห้องประชุมตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงครับ
อ๋ออันนี้ก็เนื่องจากมาจากฝ่ายค้านบางท่านนะครับ ที่ได้พูดว่า เอ่อเหมือนกับพูดเหมือนกับว่าเป็นการอภิปรายไม่วางใจมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าจะมีข้อมูลพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับฝ่ายรัฐบาลนะครับ ผมก็เสนอแนะว่าทางโฆษกรัฐบาลควรจะร่วมกับทางวิปรัฐบาลเนี่ยนะครับในการที่เราจะได้รวบรวมประเด็น หรือมอนิเตอร์การอภิปรายของฝ่ายค้านด้วยนะครับและถ้าหากมีประเด็นใดที่บางทีท่านรัฐมนตรี ไม่สามารถที่จะใช้เวลาในสภาเพราะได้เวลามาเพียงแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมคิดว่าถ้าเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนที่จะได้ทำความเข้าใจนะครับให้ ให้มีการขยายผลมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการ แถลงข่าวกับสื่อมวลชนเป็นระยะระยะ คู่ขนานกันไปกับการชี้แจงของรัฐมนตรีซึ่งในส่วนรัฐมนตรีนั้นก็ได้ได้ทำความเข้าใจแล้วครับว่าถ้าประเด็นใดเกี่ยวกับรัฐมนตรีท่านใดก็อยากจะให้ท่านได้ตอบทันทีครับ
ครับ
เพราะพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับฟังอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อาจติดตามรับฟังไปในช่วงหลังที่มาตอบชี้แจงก็อาจจะทำให้ความเข้าใจเนี่ยไม่ตรงกันได้ครับ
ฮะ